ดาวเปิดประตูให้พี่หน่อย เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวน้องฟัง
เป็นใครเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวฟังพี่ก่อนเดี๋ยว
ดาวนี่ใคร
ทำไมอ่ะ
นี่ใครไอคนนี้ใคร
ก็ทำไมอ่ะก็เรื่องของหนูอ่ะทำไมอ่ะ
เอาแล้วไม่เป็นใครอ่ะเธอพามันเข้ามาในห้องได้ไงอ่ะ
ทำไมอ่ะก็แฟนหนูอ่ะแฟนใหม่พี่มีอะไรปะล่ะ
แล้วพี่อ่ะ
ใจเย็นนี่
ที่พี่ยังมีได้เลย
พี่มีตอนไหนวะ
ทำไมอ่ะก็มันจริงๆอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้อะเนี่ย
หนูรู้ พี่ไม่ต้องหรอกหนูรู้
พี่มีอะไรวะพี่มีใครวะ
หนูรู้ว่าพี่มีพี่ไม่ต้องมาโกหกหรอก
พี่ทำแต่งานพี่มีใครที่ไหนแล้วมันเข้ามาในห้องได้ไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
เดี๋ยวน้องค่อยๆคุยกันพี่
มึงหุบปากไปเลยนะเป็นใคร
พี่มีได้ทำไมหนูจะมีไม่ได้
พี่ไม่มีใครพี่มีแค่หนูคนเดียว
ไม่เชื่อ
แล้วหนูมีหลักฐานอะไรว่าพี่มีเอา
ก็หนูรู้สึกได้อ่ะหนูรู้ว่าพี่มี
พี่ไม่มีใครพี่มีแค่หนู
ไม่
ทำไมดาวทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวค่อยๆคุยกัน
หุบปากได้นะมึงอ่ะ
อืม
มึงอ่ะแม่งเป็นใครวะออกไป
พี่ออกไปไม่ต้องมายุ่งออกไปอย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา
เดี๋ยวฟังฟังก่อนใจเย็นหน่อยน้อง
อย่าไปยุ่งกับเขา
โธ่
ใจเย็นได้ไงวะ
ก็ที่พี่ยังมีเลยทำไมหนูจะมีไม่ได้หนูก็มีเหตุผลของหนู
อันนี้มันแฟนกูนะเว้ย
ก็พี่พี่ก็ไม่รู้
เขาไม่เกี่ยวหรอกพี่มีได้หนูก็มีได้ไง
เขาจะไม่เกี่ยวได้ไงดาวดาวเป็นแฟนพี่นะ
พี่เป็นแฟนหนูพี่ยังมีได้เลยทำไมหนูจะมีไม่ได้
พี่ไม่มีใครพี่มีแค่ดาวคนเดียวเนี่ย
หนูรู้ว่าพี่มีหนูรู้สึกหนูเป็นผู้หญิงอะหนูรู้สึกหนูรู้
โอ้ย
หนูรู้ ว่าพี่มีหนูฝัน หนูฝันอะหนูรู้หนูรู้สึกได้หนูตื่นมามันเจ็บอะ หนูก็ร้องไห้อะหนูร้องไห้ทุกวันอะหนูรู้ว่าพี่มีฝันน่ะมันคือเรื่องจริง
แค่หนูฝันแค่ฝัน
ใช่
คือหนูฝันหนูฝันแล้วหนูก็นอกใจพี่ไงนะ
ก็มันเรื่องจริงอะ
คือมันเป็นเหตุผลไม่ได้อะดาว คือพี่ทำงานทั้งวันทุกวัน คือแล้วหนูมาทำอย่างเงี้ย คือมันพี่เจ็บนะเว้ย
หนูก็เจ็บเหมือนกัน
เจ็บเพราะอะไรแค่ความฝัน
มันเหมือนจริงมากอะตื่นมาหนูก็ร้องไห้ร้องไห้พี่ไม่เข้าใจความรู้สึกหนูหรอก
ก็มันไม่ใช่พี่ไม่มีใครพี่มีแค่เธอคนเดียว โอ้ ตาย
เดี๋ยวพี่ไปข้างนอกได้ไหม
หุบปากเลยนะมึงอะ เงียบไปเลย